อ่าสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญเจ้าแม่กวนอิม หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นเจริญรุ่งเรืองปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กันนะครับ อ่านี่นะครับเป็นกล่องเหรียญพระโพธิสัตว์กวนอิม หรือเหรียญเจ้าแม่กวนอิมนะครับ รุ่นเจริญรุ่งเรือง หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ ปลุกเสกเดียว สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หรือ สามสิบเก้า นะครับ อ่า พี่ๆสังเกตไหมครับว่าตอนแรกอ่ะผมพูดเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ แต่กล่องทำไมเป็น สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หรือ กล่องเป็น สามสิบเก้า นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวเล่าวัตถุประสงค์การจัดสร้างนิดนึงเนาะ วัตถุประสงค์การจัดสร้างเพื่อนำรายได้ สมทบทุนอาคารโรงเรียนบ้านหินดาด อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เหรียญที่มีการจัดสร้าง อ่า จะมีอยู่สี่เนื้อนะครับ หนึ่งจะเป็นเนื้อทองคำสร้าง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ สอง เนื้อเงินสร้าง สามพัน เหรียญ สาม เนื้อนวโลหะสร้าง ห้าพัน เหรียญ สี่ เนื้อทองแดงสร้าง ห้าหมื่น เหรียญนะครับ เหรียญเจ้าแม่กวนอิมจัดสร้างและปลุกเสกพร้อมกันกับเหรียญสแตมป์รอห้านะครับ โดยใช้ชื่อรุ่นว่า อ่า เจริญรุ่งเรืองนะครับ ชื่อรุ่น ปลุกเสกสองวาระนะครับ วาระแรกวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เวลาตีห้า ณ วัดบ้านไร่ นะครับ วาระที่สอง ในวันเดียวกันนะครับ ณ อุโบสถวัดแจ้งนอก ปลุกเสกร่วมกับ หลวงพ่อพุธ หลวงพ่อคง หลวงพ่อดี หลวงพ่อจอย หลวงพ่อพรหม และเกจิอีกหลายรูปเลยนะครับ การปลุกเสกทั้งสองวาระ วัตถุมงคลทั้งหมดนะครับ จะต่อโค้ดภาษาจีน และ ตอกหมายเลขทุกองค์นะครับ ยกเว้นเนื้อทองแดง จะมีการ ตอกแค่โค้ดภาษาจีนนะครับ อ่า ภาษาจีนด้านหลังนะครับ เนื้อทองแดงจะไม่รันหมายเลขนะครับ ส่วนโค้ดคูณตรงนี้ นะครับ จะเป็นการตอกเพิ่มภายหลัง โดยผู้สร้างอีกคนนะครับ ตอกในปี สามเก้า ซึ่งนั่นก็คือทำไมผมถึงพูดว่า อ่า จัดสร้างในปี สามแปด แต่กล่องเป็น สามเก้า นะครับ ก็คือพิธีปลุกเสกทั้งหมดอะปลุกเสกในปี สามแปด แต่เหรียญ ที่ตอกโค้ดคูณนะครับ ตอกโค้ดคูณตรงนี้ จะตอกในปี สามเก้า และทำกล่องขึ้นมาใหม่ในปี สามเก้า นะครับ ซึ่ง เป็นการจัดสร้างคนละคนนะครับ แต่ปลุกเสกพิธีวาระเดียวกันนะครับ อ่าเหรียญเจ้าแม่กวนอิมใช้รูปแบบเหรียญใต้ฮงกงรุ่นแรกนะครับ เป็นต้นแบบ อ่าถือว่าหายากนะครับ เพราะส่วนมากวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณ จะจัดสร้างเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อคูณนะครับอ่าคราวนี้เรามาชม องค์เหรียญเจ้าแม่กวนอิมกันนะครับอ่านี่นะครับ ด้านบนเจริญรุ่งเรืองคือชื่อรุ่นนะครับ ด้านหน้าจะจานด้วยนะครับอ่าจานนะนะครับ เห็นไหมเอ่ย พี่ๆเห็นกันไหมเอ่ย ด้านหน้า อ่านี่นะครับ มันต้องสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ ถึงจะเห็นไม่รู้ว่าพี่ๆเห็นกันไหมนะครับ อ่าด้านหน้าจานสองจุดนะครับ อ่านี่นะครับ ด้านหน้า เป็น อ่ารูปเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ชื่อรุ่นเจริญรุ่งเรืองจานสองจุดนะครับ อ่าด้านหลัง ด้านหลังก็จานเหมือนกันนะครับ อ่าจานเหรียญมีแบบทั้งแบบจานและไม่จานนะครับ อันนี้ที่ผมได้มาคือจานหน้าจานหลังนะครับ ซึ่งจะหายากหน่อยนะครับ อ่าจานหน้าจานหลังตรงกลางเป็นภาษาจีน อันนี้นะครับ โค้ดภาษาจีนที่มีการตอกตอนแรกและโค้ดคูณตอกเพิ่มภายหลังในปี สามเก้า นะครับ และกล่องทำเพิ่มในปี สามเก้า ไม่ใช่เก๊นะครับพี่ๆครับ อ่า ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ใครไม่เข้าใจก็กลับไปดูใหม่ได้นะครับ อ่า นี่นะครับ โค้ดภาษาจีน ซึ่งตอกในปี สามแปด และโค้ดคูณตอกในปี สามเก้า นะครับ เหรียญเนื้อทองแดงไม่รันหมายเลขนะครับ พี่ๆครับ อ่า นี่นะครับ เหรียญสวยงามนะครับ เหรียญมีขนาดเล็กนะครับ อ่า ผู้หญิงห้อยได้ เด็กห้อยได้ ผู้ชายห้อยดีนะครับ อ่า นี่นะครับ กล่องเป็นปี สามเก้า นะครับ อันนี้ทำเพิ่มในภายหลัง ซึ่งปลุกเสกพิธีเดียวกันนะครับ ย้ำว่าพิธีเดียวกันนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่ดีต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ